สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็ทำหมกปลากันค่ะพี่น้อง หมกปลาเพาะปลาน้ำโขง นะคะ เราก็ทำขายนะคะ กินด้วยขายด้วยนะคะ เราก็ต้องซีมเบิร์พี่น้อง กินไอ้นั่นมาตำมะม่วง บ่าวเบียร์กับเพชร ตำมะม่วงกับเพชร นี่ค่ะ หมกปลากันพี่น้องเอ้ย วันเสาร์อาทิตย์ก็ ทำของขาย <laughs> วันศุกร์ก็ไปทำงาน นี่แหละ สัก2-3 ปียังง่ายมาอยู่นี่ อาจจะมีว่างก่อน สวัสดีทุกคนนะคะ แม่ก็กำลัง มกหน่อไม้พี่น้องตำจวกจวกจวกค่ะ เบียร์ก็ไปแล้วค่ะลงตลาดแล้ว
ไม่รู้ว่ายังไง
ไปว่าละ สอง สาม สี่ นับสิ้นใส่ ส่งนะคะ ต้องมีผักแบบครบเครื่อง นี่จ้าแล้วเราก็หมกกันเลยนะคะ แม่ก็กำลังเตรียมหมกหน่อไม้ นี่ค่ะ เดี๋ยวพาไปดูหมกหน่อไม้กับแม่กันนะคะนี่เห็นไหมอันนี้แบบครบเครื่อง นะคะนะใส่ยัง กำลังตักใส่ผงนัวนิดหน่อยแล้วก็ใส่ผักกันนะ นั่นมันสั้นเอาไปไหนเอายาวๆ
เดี๋ยวน้ำยานาง
ค่ะ เราต้องหมกให้มันสวยๆ เราจะไปค้างหม้อนึ่งเลยนะคะเต็มซึงก็จะเอาไปนึ่งก่อน ว่าอีกรอบนึงจะได้นึ่ง ขายดีเนาะกล้วยเนาะ กล้วยมันอึด เกลี้ยงตับเลย
ยังหิวข้าว
หิวข้าวเนี่ยหมาให้กินแต่เอาหัวอาหารแต่เช้า
บอกมีอะไรยืมกล้วยมาเลย
ฮะ
ยังไม่กิน
ออกไปแล้วเบี้ยงัวน้อย <laughs> งัวน้อยอะ
ว่าเอามาบ่
เอองัวน้อยๆนะ
ไปแล้วปะ จะมีหมกปลาหมกหน่อไม้นะคะ ก็จะเอาไปขายกันนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปดูนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ เอา
สินค้า
ไหนไหนไหน
ย่างไปหาหมกหน่อไม้นะแม่ติ๋วนะ
เอา bye bye หน่อย bye bye
ทำงานแล้วลูก
bye bye ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมาก โอเคค่ะ